เขาเขาไม่ได้หิวเงินนะ เพราะเขาได้งบจากอาลีบาบาเนอะ อี ดับเบิลยู ที พี อ่ะ คุณก็รู้ว่าอาลีบาบาระดับไหน เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าง Lazada เขายอมขาดทุนมาตั้งหลายปี เพื่อมารับกำไรปีที่แปด เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้หิวเงินนะ แต่หมายความว่าเขาทำมาเพื่อครองตลาดแล้วก็ครองคน เพราะอาลีบาบาเขาขึ้นชื่อเรื่องครองตลาดครองคนอยู่แล้วค่ะ Lazada นี่ขยาย แปด ประเทศในเอเชียใช่ไหมคะ อนาคต youpik เราก็จะไปแบบนั้นค่ะ แล้วก็คือครองนะคะ ก็คือครองตลาดครองคน แม่เล็กถึงบอกว่าวันนี้คุณหนีแอป youpik ไม่พ้นค่ะ ในอนาคตคุณก็หนีไม่พ้นค่ะ คุณไม่โหลดวันนี้วันหน้าคุณต้องโหลด คุณจะโหลดตอนนี้หรือโหลดตอนหน้าคะ คุณจะโหลดตอนที่เขายังไม่โหลดกัน หรือจะโหลดตอนที่เขาโหลดกันหมดแล้วคะ เอาแบบไหนคะ หนึ่งโหลดตอนที่เขายังโหลดกันไม่หมด สองมาโหลดตอนที่เขาโหลดกันหมดแล้ว เอาแบบไหนคะ ในเมื่อหนีไม่พ้น ใครเอาหนึ่งเอาสองเลือกได้เลย ชีวิตเป็นของเราเลือก อ่ะ เพราะฉะนั้นดีไม่ดีอนาคตซื้อโทรศัพท์มาแอป youpik มันมาติดมือถือโดยไม่ต้องโหลดเหมือน Lazada ด้วยซ้ำไปนะในอนาคตอ่ะ แต่ทุกคนความยั่งยืนมันอยู่ที่ไหน ที่เล็กบอกตอนต้นว่าเล็กไม่ต้องทำอะไรเลยรายได้เข้าเดือนเป็นแสน มันเกิดจากการที่เล็กโหลดตอนที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีคนชอบ ไม่มีคนเชื่อ มองไม่ออกว่าคืออะไร เรามาก่อนทำก่อนถูกต้องไหมถามว่าตอนนี้ทุกคนมาทันไหมทำทันไม่ทัน เพราะว่าคนไทยมีประมาณหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านคน ตอนนี้โหลดประมาณสี่ล้านคนเหลืออีกเท่าไหร่ห้าสิบล้านหกสิบล้านคน แต่ถ้าพวกนี้เวลามันดังแล้วมันแป๊บเดียวนะ ปีสองปีนี้มันแป๊บเดียวคุณจะรีบคว้าไหมอ่ะรีบคว้าก็รีบคว้าเล็กถามคำถามเดียวว่า คือเล็กอะโหลดก่อน นี่คือโอก